สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับเป็นเรื่องราวที่องคมนตรีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเปิดงาน 30 ปีศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางด้านของนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนะครับและในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เป็นประธานเปิดงานครบรอบ 30 ปีวันก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับภายใต้ชื่องานสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และใต้ร่มพระบารมี 30 ปี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับโอกาสนี้นะครับทางด้านของนายวัชระหัสภาคที่ปรึกษาด้านการพัฒนาสำนักงานกปร.นะครับก็ได้มีการรายงานนะครับแนวทางการขับเคลื่อนผลสำเร็จของโครงการสู่ประชาชนด้วยซึ่งสำนักงานกปร.นะครับร่วมกับกรมวิชาการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนเนี่ยจัดงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับผู้ทรงก่อตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ขึ้นนะครับและก็ได้พระราชทานพระราชดำริในการพัฒนาด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องซึ่งตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมาครับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริจนก่อเกิดผลสำเร็จนะครับทั้งในเรื่องดินน้ำป่าและก็อาชีพสามารถที่จะขยายผลสู่ประชาชนในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมสร้างประโยชน์สุขและก็ความมั่นคงทางอาหารตามแนวชายแดนและก็เป็นไปตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความยั่งยืนการจัดงานครั้งนี้ครับเพื่อให้เกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงตลอดจนผู้ที่สนใจทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะแสดงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์อีกทั้งจะได้นำความรู้และก็ผลสำเร็จที่เกิดจากศูนย์แห่งนี้เนี่ยไปปรับใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรของตนเองต่อไปภายในงานครับประกอบด้วยนิทรรศการประวัติความเป็นมาของศูนย์นะครับนิทรรศการ 3 ของดีของศูนย์รวมไปถึงนิทรรศการนะครับในการขยายผลความสำเร็จสู่เกษตรกรตลอดระยะเวลา 30 ปี รวมทั้งการจัดแสดงผลสัมฤทธิ์จากหน่วยงานร่วมในรูปแบบของผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิผ้าไหมจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอภูสิงห์ข้าวกล้องครับจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษและโอกาสนี้นะครับองคมนตรีก็ได้มอบต้นพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ครับให้แก่ผู้แทนเกษตรกรจำนวน 6 ราย แล้วก็มอบไม้ผลพันธุ์ดีที่ได้รับการรับรองพันธุ์เนี่ยจากกรมวิชาการเกษตรให้แก่ผู้แทนเกษตรกรจำนวน 10 ราย จากนั้นก็ได้ชมนิทรรศการนะครับภาพรวมการดำเนินงานของศูนย์ แล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่สระน้ำหน้าศาลาทรงงาน ต่อจากนั้นก็ได้ร่วมปลูกไม้ผลพันธุ์ดีของกรมวิชาการเกษตรณแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่อีกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้มีการเดินทางนะครับไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับบิ๊กยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับอย่างบริษัท Microsoft เนี่ยนะฮะที่จะร่วมกันเดินหน้าขับเคลื่อนความร่วมมือดิจิทัลนะครับมุ่งพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลไทย ด้านบิ๊กโปรแกรม Microsoft เนี่ยก็เรียกว่าเป็นบริษัทชื่อดังนะครับก็มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยยังเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคด้วยนะครับโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้พบหารือกันนะครับกับนายแอนโทนีคุกนะครับรองประธานบริษัทและก็รองประธานที่ปรึกษาฝ่ายทั่วไปและบริการลูกค้าของบริษัท Microsoft ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่บริษัท Microsoft เนี่ยนะครับมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดกับประเทศไทย พร้อมสานต่อจากการพบหารือระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับแล้วก็นายซัตยา นาเดลล่านะครับประธานและก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Microsoft เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อเดินหน้าประเทศไทยสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาค และก็กล่าวย้ำนะครับถึงการให้ความสำคัญและก็ลงทุนในระบบนิเวศดิจิทัลนะครับโครงสร้างพื้นฐานและทักษะแรงงาน โดยหวังว่าบริษัท Microsoft เนี่ยก็จะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนและก็ความร่วมมือในด้านดิจิทัลนะครับ ทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลไทยก็เดินหน้านโยบายอย่างครอบคลุมเพื่อเป้าหมายดังกล่าว โดย Go Cloud First นะครับ ถือเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลภายใต้แพลตฟอร์มเดียว จึงหวังที่จะกระชับความร่วมมือกับ Microsoft ในเรื่องนี้นะครับทั้งนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เห็นว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยถือเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับจึงหวังที่จะใช้ศักยภาพ และก็ข้อได้เปรียบด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะการพัฒนาและก็ยกระดับทักษะของมนุษย์ เพื่อเตรียมกำลังแรงงานให้มีทักษะเพียงพอนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเศรษฐกิจในอนาคต ทั้งนี้เนี่ยประเทศไทยก็พร้อมร่วมมือกับ Microsoft นะครับเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมดิจิทัลแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของผู้บริหารระดับสูงของบริษัท Microsoft ก็ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์และก็ศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาคนะครับทั้งนี้เนี่ยทาง Microsoft เองก็ยังยินดีนะครับแล้วก็ยังพร้อมที่จะร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในประเทศไทยในการฝึกอบรมทักษะดิจิทัลให้กับกำลังแรงงานไทยนะครับซึ่งก็จะเพิ่มประสิทธิภาพและก็ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยให้สูงขึ้นอีกด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนอกจาก Microsoft แล้ว ในส่วนของยักษ์ใหญ่อย่าง TikTok เนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยน่าลงทุน แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะสนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับส่งเสริมการใช้สื่อสังคมอย่างรับผิดชอบนะครับรวมทั้งกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยผ่านการสร้างคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์นะครับโดยในเรื่องราวนี้เองเนี่ยทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยินดีที่ได้พบกับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TikTok นะครับพร้อมกับกล่าวถึงอิทธิพลและก็ความนิยมของ TikTok ในประเทศไทย ซึ่งมีเกือบ 50 ล้านผู้ใช้งานนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ TikTok เนี่ยช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการของไทยเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับหรือว่า MSME ผ่านทาง e-commerce แล้วก็การสร้าง digital content นะครับซึ่งทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TikTok เนี่ยก็ชื่นชมนโยบายของรัฐบาลที่เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญและนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังเห็นพ้องถึงความสำคัญนะครับในการเสริมทักษะดิจิทัลให้แก่ผู้ประกอบการและก็เยาวชน โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้เชิญชวน TikTok นะครับร่วมมือกับรัฐบาลในการสนับสนุนผู้ประกอบการท้องถิ่นของไทยนำเสนอสินค้าไทยเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มรวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยและก็อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ผ่านการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ด้านการท่องเที่ยวสู่เวทีโลกและก็สายตาของคนทั่วโลกด้วยนะครับแล้วก็โอกาสนี้เองเนี่ยทางด้านของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TikTok ก็ยังเห็นพ้องถึงการสนับสนุนการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์อย่างปลอดภัยในทุกกลุ่มอายุโดยนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำนะครับถึงการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างรับผิดชอบและสร้างสรรค์รวมทั้งการใช้ประโยชน์ของสื่อสังคมออนไลน์ที่มีความปลอดภัยเพื่อสร้างผู้ผลิตเนื้อหาหรือว่า content creator เนี่ยนะครับที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของการจัดการปัญหาของฝุ่นละออง PM 2.5 กันบ้างนะครับทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดการมลพิษทางอากาศซึ่งก็มีมติเดินหน้าขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในปี 2568 นะครับแล้วก็ได้มีมติในการเร่งตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าและหมอกควันคืนอากาศสะอาดให้กับประชาชนนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมคณะกรรมการอำนวยการเพื่อจัดการปัญหามลพิษทางอากาศครั้งที่ 1/2567 นะครับโดยมีทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะประธานการประชุมนะครับโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมการประชุมซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยลงนามคำสั่งเพื่อนำข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการประชุมครม.หรือว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อกำชับให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเร่งขับเคลื่อนมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 แล้วก็ให้นโยบายเน้นย้ำทุกหน่วยงานนะครับลดจุดความร้อนให้ได้ตามเป้าหมายทั้งในพื้นที่ 14 กลุ่มป่า และก็พื้นที่เกษตรโดยเฉพาะกลุ่มพืชสำคัญได้แก่ข้าว ข้าวโพด อ้อย ซึ่งการพิจารณามาตรการไม่รับซื้อผลิตผลที่ใช้วิธีเผาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งก็เรียกว่าต้องใช้กลไกความร่วมมือทุกระดับนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน แล้วก็เพื่อเป็นการลดจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้าน ควบคุมฝุ่นในเมืองนะครับทั้งการตรวจจับแล้วก็ระงับการใช้ยานพาหนะที่ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐาน ตรวจกำกับโรงงานอย่างเข้มงวด แล้วก็ต้องมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ทั้งในภาวะปกติ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นในภาวะวิกฤต โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการบัญชาการระดับจังหวัด แล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อลดความตระหนกของพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในส่วนของที่ประชุมก็มีมตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ให้ทุกหน่วยงานเนี่ยปฏิบัติให้เป็นไปตามปฏิทินการปฏิบัติงานภายใต้มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 เห็นชอบในหลักการให้หน่วยงานที่มีความจำเป็นเสนอโครงการเพื่อขอรับการจัดสรรงบกลางนะครับไปยังสำนักงบประมาณเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้ทันต่อการดำเนินงานในการรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ที่จะเกิดในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปี 2568 นี้นะครับแล้วก็มีมติในการแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการ 14 กลุ่มป่าเป้าหมายเพื่อบัญชาการเฝ้าระวังควบคุมไฟป่าและก็หมอกควันแบบไร้รอยต่อเขตป่าหรือเขตปกครองและบูรณาการความร่วมมือของชุมชนรอบป่ากำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทหารเน้นความปลอดภัยใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยแล้วก็นอกจากนั้นยังมีการแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 กรุงเทพมหานครเพื่อแก้ปัญหาในเขตเมืองนะครับแต่งตั้งคณะทำงานสื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อเน้นการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะต้องเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนรวมถึงเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ในวันเดียวกันนะครับในการประชุมเนี่ยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมในการเปิดศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังคาดการณ์แจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับหน่วยงานและก็ศูนย์ปฏิบัติงานต่างๆในการป้องกันรับมือแล้วก็แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศรวมถึงสื่อสารแล้วก็สร้างการรับรู้ที่เข้าถึงหน่วยงานราชการเครือข่ายพันธมิตรสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนทุกช่องทางนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ยังได้มีการหารือร่วมกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและก็ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะเร่งรัดการควบคุมฝุ่นในเมืองในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครที่กำลังประสบสถานการณ์ฝุ่นอยู่ณขณะนี้นะครับซึ่งการดำเนินการเหล่านี้ก็สอดคล้องกับนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมเพื่อให้การแก้ไขปัญหามลพิษเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดในปี 2568 นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วก็สามารถติดตามรับฟังเราย้อนหลังกันได้นะครับทาง Rtarf YouTube Channel ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร่วมเครือนาวีจักรยนต์ปัตภีไพศาล
เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อ ธงสามสมอจงล้ำลือชา
โรงเรียนในเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือโครงการฉลามขาวประจำปีการศึกษา 2568 เป็นนักเรียนชายที่กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมไม่น้อยกว่า 3.50 อายุไม่ต่ำกว่า 16 ปีและไม่เกิน 18 ปี โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียวที่เว็บไซต์ www.admission-rtna.net หรือ rtna.ac.th หรือ www.navy.mi.th และติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02475 3995 02475 7435 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันราชการ หรืออีเมล admissionrtna@gmail.com
นี่คือมวลเราของนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษา นาวีให้อยู่ยืน